ค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการของหมู่บ้านอยู่เจริญหนึ่งลำลูกกาคลองสี่ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว ขนาดพื้นที่ สิบเจ็ด ตารางวา สอง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำพร้อม หนึ่ง ที่จอดบริเวณหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คัน ในบ้านสามารถจอดได้ หนึ่ง คัน บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ เรารีโนเวทและปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหลังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของประตูรั้วหน้าบ้าน ตรงนี้เราทำขึ้นมาให้ใหม่นะคะ หน้าบ้านกว้างๆแบบนี้สามารถจอดรถได้แบบสบายๆเลยค่ะ ต่อไปภายในตัวบ้านนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวานัดกั้นด้วยไม้ระแนง กั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พื้นกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ ลานจอดรถนัดปูกระบูเป็นกระเบื้องพื้นแกรนิโต้ให้ทั้งหมดเลย ด้านบนเป็นหลังคาเมทัลชีตกันความร้อนให้ยกสูงให้ด้วยนะคะ ในบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ ตรงนี้นะคะเราแถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งานค่ะ บานประตูเป็นแบบบานกระจกอลูมิเนียมสไลด์ได้ตรงกลางค่ะ จองตอนนี้นะคะเรายังมีแถมฟรีแอร์อีกหนึ่งตัวค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกนะคะนี่บริเวณหน้าบ้านกว้างๆ หน้าบ้านจอดได้ในบ้านจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ หลังคายกสูงให้แบบนี้เลย ด้านบนเป็นเมทัลชีตนะคะ กันความร้อนให้พร้อมเลยค่ะ นี่ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ หมู่บ้านอยู่เจริญหนึ่ง อยู่ลำลูกกาคลองสี่ถนนสวัสดิ์ประชาราษฎร์หรือถนนพระเจ้าองค์สายนี่เอง เข้ามาในซอยที่หนึ่งซอยเซเว่นได้เลยนะคะ โครงการดีน่าอยู่เงียบสงบค่ะ ภายในตัวบ้านห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลย นัดใช้โทนสีขาวตัดด้วยโทนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็พื้นนัดปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ให้ทั้งหลังเลย ห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ นัดทำเป็นฝ้าหลุมให้ แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี ประโคมไฟให้อย่างสวยงามเลยนะคะ หลังคายกสูงให้แบบนี้เลย ห้องโถงกว้างๆ หลังนี้มีด้วยกันได้สองห้องนอนใหญ่ๆเลย ทั้งสองห้องนอนเรามีบานหน้าต่างให้ทั้งสองห้องเลยนะคะอ่ะมาชมกัน ห้องนอนห้องแรกนี้เลย ห้องนอนกว้างทั้งสองห้องเลยนะ ห้องนอนกว้างเท่ากันทั้งสองห้องเลย มีบานหน้าต่างให้พร้อมไม่อึดอัดไม่แออัดจนเกินไปค่ะ ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ต่อไปห้องนอนห้องที่สองค่ะ นี่ บานประตูเปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตเลยนะคะ ติดบานหน้าต่างให้พร้อมเลย พื้นต้องเป็นพื้นแกรนิโต้ให้อย่างดีเลยนะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ มีบานหน้าต่างติดตั้งให้พร้อมใช้งาน มีบานหน้าต่างให้ทั้งสองห้องเลย บานประตูเปลี่ยนใหม่ให้ยกเซต ต่อไปโซนห้องครัวเป็นครัวแบบเปิดนะคะ นี่ห้องครัวเราทำให้เรียบร้อย ด้านหลังนะคะ เป็นโซนห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อม มีช่องแสงให้ มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวปูด้วยท็อปกระเบื้องสีดำ บ้านหลังนี้ตัดด้วยโทนสีขาวและสีดำนะคะ เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ บ้านหลังนี้ออกแบบสไตล์โมเดิร์นห้องครัวด้านด้านข้างตรงนี้นะคะ นัดปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ ด้านข้างนัดปูกระเบื้องให้เต็มทำทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยปูนเขาเป็นเบื้องสีดำ ต่อไปโซนห้องน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนัดเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตแล้วนะคะ และปูกระเบื้องให้เต็ม พร้อมกับติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าคือเปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตหลังนี้เรา renovate ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านหลังนี้เรา renovate ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในโครงการของหมู่บ้านอยู่เจริญหนึ่งลำลูกกาคลองสี่นี่เองนะคะ เข้าทางลำลูกกาคลองสี่ก็ได้ หรือเข้าทางรังสิตนครนายกคลองสี่ก็ได้ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกการคมนาคมดีมาก แถมฟรีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวปั๊มน้ำแท้งน้ำและก็แอร์ค่ะ สนใจทักมาหานัดตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เรายินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันค่ะ กับโครงการหมู่บ้านอยู่เจริญหนึ่งทาวน์โฮมหนึ่งชั้นพร้อมอยู่ค่ะ